สนใจสั่งซื้อสินค้าให้สแกนไลน์ตาม QR Code นี้ได้เลยครับ ผมช่างสันขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ครับคลิปนี้ก็สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้จะเป็นคอร์สปั่นนะครับตัวนี้ก็ กล่องมาแล้วนะครับท่านไหนที่สั่งไว้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับกล่องหมดไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับกว่ากล่องจะมาก็ ตีไปเดือนหนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็สั่งจองไว้ แต่ว่าผมไม่ได้เรียกมัดจำไว้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ถ้าท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ของมีแล้วนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นของลูกค้าอยู่ คณะยาวนะครับกรุงเทพนะครับ เขตกรุงเทพนะครับ ก็ลูกค้าโอนมัดจำมาเรียบร้อยนะครับ ก่อนขึ้นงานนะครับและที่เหลือก็ ลูกค้าให้ไปเก็บปลายทางก็ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับลูกค้าท่านไหนที่จะให้เก็บปลายทางก็ได้นะครับ สามารถ สั่งไปเก็บปลายทางได้แต่ต้องมีมัดจำก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สปั่นนะครับคอร์สปั่นเบสปั่นกลางปั่นแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ3ทางนะครับ ก็ ลูกค้า ขาโหดนะครับผมบอกเลยว่าถ้าท่านไหนที่ใช้แบบนี้ผมรับรองว่าโหดแน่นอนนะครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้มันใช้งานได้ฟังบ้านได้กลางแจ้งได้นะครับ รับงานเครื่องไฟดนตรีแล้วได้หมดนะครับ มันใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่จำกัดไม่จำแนกนะครับ ว่าจะต้องใช้งานอย่างง้นอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ส่วนไฟนี่ก็สามารถสั่งได้นะครับ ลูกค้าอยากได้ไฟอะไรนะครับ ไฟสีอะไรสั่งได้หมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สีเขียวนะครับ ไฟวิ่งสีเขียว แล้วก็โลโก้เขียว ไฟ power ตรงสวิตช์จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ เสียงละ 3,200 บาทนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ เสียงละ 3,200 บาทนะ สั่งตัวหนึ่ง 3,200 ถ้าท่านไหนสั่ง 3 ตัวขึ้น ผมจะแถมสายลิงก์ให้ทันทีนะครับ ถ้าท่านไหนสั่งเป็นตัวก็ไม่ได้แถมให้นะ เพราะว่า ถ้าแถมทุกตัวไม่ไหวนะครับ สายลิงก์ก็200 กว่าบาทนะครับ คู่หนึ่งนะ <laughs> นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ถือว่าได้มาอัปเดตงานให้ลูกค้าแล้วก็มาแจ้งลูกค้าด้วยว่ากล่องรุ่นนี้นะครับคอร์สปั่นมีของแล้วนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ มีเบสกลาง horn แหลมมีหมดนะครับ อยากได้เสียงอะไรมีหมดนะครับ เบสกลาง horn แหลมนะครับ มีหมดนะครับ ส่วน เซตนี้ลูกค้าสั่งแค่3เสียงนะครับ ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ส่วนท่านไหนที่จะไปเล่น4ทาง เบสกลาง horn แหลมก็ต้องสั่งเพิ่มอีก horn ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนติดต่อมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นให้ หรือว่าผมจะไปแปะไว้ตรงคำบรรยายก็ได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นตรงหน้าจอนี้ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้เป็นอย่างสูงเลย แล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ